เป็นมิกเซอร์ขนาด หก Input นะครับ ก็จะแบ่งเป็น สอง Mono กับอีก สอง Stereo นะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพิ่มไปที่ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Audiocity นะครับ สวัสดีครับ ผมนัท Audiocity นะครับ วันนี้ครับผมจะมาแนะนำเป็นมิกเซอร์ขนาดเล็กของ Yamaha นะครับ รุ่นนี้จะมีชื่อว่า เอ็ม จี ศูนย์ หก เอ็กซ์ นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเหมาะกับงานร้องคาราโอเกะนะครับ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเอาไปใช้เสียบไมค์กับเครื่องเล่นคาราโอเกะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันในด้านของฟังก์ชันนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นมิกเซอร์ขนาด หก Input นะครับ ก็จะแบ่งเป็น สอง Mono กับอีก สอง Stereo นะครับ Channel หนึ่ง สองเนี่ยจะเป็นแบบ Combo Jack นะครับ แล้วก็ สาม สี่ ห้า หกเนี่ยจะเป็นแบบ Phone นะครับ ในส่วนของ Channel หนึ่ง และ สอง นะครับ จะมีปุ่ม Pad Switch นะครับ เวลาสัญญาณเสียงที่เข้ามาดังเกินไปเนี่ยเรากด Pad Switch ช่วยได้ครับ ตรงนี้จะเขียนว่า เอช พี เอฟ นะครับ ก็คือ High Pass Filter นะครับ ก็คือจะช่วยคัดเสียงย่าน Low ที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ ในส่วนของ Channel หนึ่ง และ สอง นะครับ ก็จะมีปุ่มปรับ gain นะครับ แล้วก็เป็น อี คิว นะครับ เป็น สอง band นะครับ มี Low กับ High นะครับ ก็คือย่านต่ำกับย่านแหลมนั่นเองนะครับ แล้วก็มีปุ่ม On Off Effect นะครับ ถัดไปล่างสุดก็จะเป็นปุ่มปรับ Level นะครับสำหรับในส่วนของ Channel สาม สี่ ห้า หก นะครับ หรือในส่วนของที่เป็น Stereo นะครับ จะมีปุ่มปรับ Level มาให้อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ครับจะมี Effect นะครับ ให้เราเลือก หก แบบนะครับ แบ่งเป็น Reverb สาม แบบ แล้วก็ Delay อีก สาม แบบนะครับ โดยเราสามารถเลือกได้จากตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มลงไปเนี่ยจะเป็นการใช้ Effect Delay ครับ ถ้าเรายังไม่ได้กดเนี่ยจะเป็นการใช้ Reverb ครับ Reverb ก็จะมี Effect Hall Room แล้วก็ Plate นะครับสำหรับ Delay ก็จะมี Short Long แล้วก็ Vocal Echo นะครับ สามารถเลือกได้จากสวิตช์ตรงนี้นะครับ ปุ่มสีแดงตรงนี้ครับเป็นปุ่ม Phantom Power ครับ ไว้จ่ายไฟให้กับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ในกรณีที่เราใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ใน Channel ที่ หนึ่ง และ สอง นะครับ ตรงนี้ก็จะมีหน้าจอบอกบอกระดับความแรงของสัญญาณนะครับ สุดท้ายก็ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเปิดเครื่องครับสำหรับด้านหลังของตัวเครื่องนะครับก็จะมีช่องสำหรับเสียบสาย ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับก็ตัวนี้ก็จะมาพร้อมหม้อแปลง สิบสอง โวลต์ในกล่องนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการมิกเซอร์สักตัวหนึ่งไปใช้ในงานคาราโอเกะนะครับ ก็สามารถเลือกตัวนี้นะครับไปใช้ได้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถสอบถามและติดต่อเข้ามาได้ที่ Audiocity นะครับ หรือคลิกเข้ามาชมได้ที่เว็บไซต์ audiocity to you dot com นะครับ แล้วก็ audiocity dot co dot th นะครับ ถ้าหากถูกใจคลิปนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ